หนึ่งในปัญหาที่ตามมาจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กับการพยายามป้องกันดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้รับความเสี่ยงนะคะ ก็คือสภากาชาดไทยทุกวันนี้มีปริมาณเลือดสำรองจากคนที่ไปบริจาคน้อยลง จากก่อนหน้านี้ที่แต่ละวันตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ สองพันสองร้อย ยูนิต ทุกวันนี้มีคนไปบริจาคไม่ถึงครึ่ง เหลือวันละไม่ถึง หนึ่งพัน ยูนิตนะคะ ทางสภากาชาดไทยก็พยายามที่จะปรับด้วยการดูแลสถานการณ์ให้เข้มงวด และดูแลเรื่องความปลอดภัยเพื่อที่จะให้ผู้ที่ไปบริจาคเลือดมั่นใจด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
กล่องเก็บเลือดจากโรงพยาบาลหลายแห่ง วางเรียงกันเพื่อเบิกขอใช้เลือดจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย เฉลี่ยต่อวันต้องการกว่า เจ็ดพัน ยูนิต แต่ขณะนี้สามารถจ่ายเลือดให้กับโรงพยาบาลที่มาขอเบิกได้ไม่ถึงครึ่ง เพราะวิกฤตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่จำนวนคนบริจาคลดลงกว่าครึ่ง
ช่วงของการบริจาคโลหิตเนี่ยจริงๆแล้วสถิติการบริจาคโลหิตอย่างน้อยที่ตึกเนี่ยนะคะที่ศูนย์บริการโลหิตเนี่ยอย่างน้อย สองพันสองร้อย ยูนิตนะคะถึงจะเพียงพอจ่ายนะคะแต่ขณะนี้อย่างที่ที่เราเรียนให้ทราบว่าทำไมเราถึงวิกฤตเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์เรามอนิเตอร์แล้วนะคะว่ามีเลือดมาเข้ามาแค่ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะบอกเลยแล้วไม่เพียงพอนะคะที่จะจ่ายให้กับโรงพยาบาลนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลองคิดดูสมมุติมีโรงพยาบาลเข้ามาเนี่ยถ้าเบิกเลือดหนึ่งร้อยถุงก็จะได้แค่ห้าสิบถุงเท่านั้นฉะนั้นวิธีการคือเราก็ต้องกระจายเลือดนะคะคือแบ่งสัดส่วนให้โรงพยาบาลเป็นเฉลี่ยเฉลี่ยไปนะคะก็ทุกโรงพยาบาลก็จะไม่ได้เลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์
รถบริจาคเลือดเคลื่อนที่ร้อยละ แปดสิบ ไม่ถูกใช้งานมาระยะหนึ่ง เพราะหน่วยเคลื่อนที่ยกเลิกการจัดบริจาค เช่นในหลายบริษัทที่มีพนักงานทำงานเพียงครึ่งเดียว รวมทั้งสถาบันการศึกษาต่างๆที่ขณะนี้นักเรียนนักศึกษาต้องเรียนผ่านออนไลน์ ทำให้จำนวนเลือดที่ได้รับบริจาคในแต่ละวันลดลงมาก ไม่เพียงพอต่อโรงพยาบาลกว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศที่เบิกขอใช้เลือด รวมทั้งโรงพยาบาลที่เปิดรับบริจาคเลือด มีผู้บริจาคไม่ถึงครึ่งเช่นกัน ไม่เพียงพอต่อการรักษา ทำให้วันนี้ที่ศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทย ผู้บริจาคเลือดบางคนต้องระบุชื่อผู้รับ
พอดีวันนี้เอ่อได้รับข่าวว่าคุณแม่ของคนรู้จักอะค่ะต้องการใช้เลือดด่วนเพราะว่าท่านอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ก็เลยรีบมาบริจาควันนี้ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้เราทราบจากโรงพยาบาลต่างๆนะคะว่ามีการเลื่อนการผ่าตัด นะคะบางเคสออกไปด้วยนะคะทำให้มีผลกระทบกับผู้ป่วยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
การสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เดินทางมาบริจาคเลือด เป็นส่วนหนึ่งที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย วางมาตรการเข้มข้นตั้งแต่ประตูทางเข้า ทุกคนต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิ จากนั้นกรอกรายละเอียดบริจาคเลือด มีที่กั้นเว้นระยะห่าง สำหรับจุดวัดความดันที่นี่ใช้ถุงมือพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง ห้องเจาะเลือดและห้องซักประวัติมีกระจกกั้น จำกัดคนเข้า จุดบริการน้ำดื่มจะใช้แก้วกระดาษครั้งเดียวทิ้ง ระหว่างนั่งรอบริจาคที่นั่งถูกจัดให้เว้นระยะห่าง เมื่อถึงจุดบริจาคเลือด เตียงภายในห้อง สี่สิบ เตียง ถูกจัดให้เว้นระยะห่าง มีฉากกั้น
จริงๆผมเห็นมาตรการเอ่อการคัดกรองเขาก็ค่อนข้างมีมีมีประสิทธิภาพอะนะครับแล้วก็เออผมว่าไม่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวที่จะต้องที่จะต้องเดินทางมาบริจาคเนี่ยครับเพราะว่าจริงๆมาตรการการคัดกรองมันมีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับของทางสภากาชาดผมว่าเขาเขาเชื่อถือได้ครับก็ มาช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่า
เวฟที่แล้วคิดว่าวิกฤตที่สุด แต่เวฟที่แล้วเนี่ยมันไม่มีการกระจายของผู้ป่วยโควิดมากถึง ห้าสิบ กว่าจังหวัดนะคะ ครั้งนี้คิดว่าวิกฤตมากกว่านะคะ เพราะว่ามีการกระจายของผู้ป่วยเนี่ยไปที่เกือบทุกจังหวัด ส่งผลกระทบให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ จริงๆโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ยเป็นสาขาบริการโลหิตของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ถ้าเขามีการรับบริจาคในโรงพยาบาลเองเนี่ย ถ้าเขาพอใช้เขาไม่เบิกศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ แต่ถ้าช่วงนี้เขามีการประกาศเลือดทั่วประเทศเลย เลือดเขาไม่พอใช้ ฉะนั้นเขาจะเบิกที่มามาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำยังไงที่เราจะ support ให้เขาได้เลือดเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นการประกาศขาดเลือดเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ให้กับโรงพยาบาล ทุกคนสามารถไปบริจาคโลหิตได้ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ
กรณีข่าวบุคลากรสภากาชาดไทยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นกระแสในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ทำให้เกิดความวิตกกังวลของประชาชนที่จะเดินทางมาบริจาคเลือด ศูนย์บริการโลหิตชี้แจงว่าในศูนย์บริการโลหิตไม่มีบุคลากรติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนมาตรการความปลอดภัยเรื่องการบริจาคเลือด ผู้บริจาคทุกคนต้องคัดกรองตนเอง เช่นไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหากเป็นผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย หรือผู้ที่หายจากโรค และไม่มีอาการ ให้งดบริจาคเลือด สี่ สัปดาห์ วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน